อุปาโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับ ยัง ยังฉันยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย <laughs> จาก part ที่แล้วนะครับผมมาที่นี่ อดอยาก โอ้โหท่านั่ง อดอยากปากแห้ง ได้ข้าวต้มถ้วยเดียว แล้วผมก็ต้องไปกงเหล้ากับ เอ่อท่านผู้ใหญ่ลีนะ ผมขออนุญาต เรียกชื่อใหม่เขาเลยแล้วกัน เอ่อลุกขึ้นเดิน ท่านผู้ใหญ่ครับอยู่ไสเนี่ย ป้าหลวงมีไหนครับ โอ้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่ ไหนเอ่ยนี่เหรอ ป้าหลวงแม่หลวงเอาเหล้าเฮือบอกผมมานั่งกินโตยอ่ะ ป้าหลวงเนี่ยยังอยู่นะ กินยังอ่ะ ท่านผู้ใหญ่ครับ กินข้าวอยู่เหรอ ผมมาชวนกงเหล้าตั้งแต่ ยังเช้าใช่ไหมเนี่ย โอ้เอ็มว่าไง เฮ้ย ท่านผู้ใหญ่ลี่ท่านกำลังคุยกับเจ้าของบ้านสุดภูมิใจของหุบเขาอยู่นะ และข้าก็เอาเบียร์มาแล้วด้วย โอ้ทำได้ดีมากเอาละ ให้ข้ากระเดือกน้ำอำพันนี่แล้วเริ่มย้อนหลัง ย้อนความหลังกันเถอะ มันมันมันคุยกันนานอ่ะ ไม่ฟัง <laughs> ไม่ฟังนะครับเดี๋ยวนะท่านพึ่ง พยายามจะฉก ทำไมมันคุยกันนะนาน คุยนานจังเลยอ่ะ เอ้า คือ ไม่ได้กงเหล้าเหรอครับ ทำไมท่านผู้ใหญ่หลอกผมอะ รออีกหนึ่งวันถัดไปผมไม่มาแล้ว กลับไปบ้าน กลับไปบ้านก่อนนะครับ ไปเตรียมเอ่อหาเมียเตรียมหาคนเข้าหมู่บ้านดีกว่าครับ คือผมมาอยู่นี่ผมก็จะอดตายแล้วครับ นี่ไง กินข้าวต้มก่อนนะ เออไม่อยู่ท้องเลย แต่มันก็ช่วยให้ผมวิ่งถึงบ้านได้อยู่นะ และแล้วผมก็มาถึงบ้านครับ แต่เอ่มบ้านผมทำไม <laughs> มันรกจังเลยอ่ะ ขอของไปเก็บแล้วก็ หุงหาอาหาร ไม่งั้นไอเอ็มมันอดตายแน่ เอ็มหิวข้าวไหม หิวครับ ผม ผมกินข้าวต้มไม่อิ่มท้องเลย แล้ว มันมีง่วงไหมครับ มันน่าจะเอาไว้ เอ่อเฉยๆหรือเปล่า จุดไฟกองไฟ เออ นี่ไง ได้นะได้ ครับหลายๆอันเลยไป โอ้ ขอบคุณครับ อู้ มันกลับไปมองมุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ได้ โอ้โห โอเค เลเวลกันครับ โอเค เองน่าจะ เอ่อ เอ็ม เองทำอาหารเก่งขึ้นแล้วใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจครับ ก็พอกินได้อะนะ กินก่อนเลยเอ็มเอ้ย เอ่อ เนื้อย่าง โอ้ หลายอันกันกว่าจะอิ่ม ไอเอ็มเก๊กทำไมกินเยอะจังอะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกระต่ายกัน <laughs> กระต่าย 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 ไม่รู้ว่าผมเอ่อ ดักได้หรือเปล่าเนี่ย ผมไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ อู้ มีกระต่าย ได้กี่ตัวฮะ ได้เหนือสอง สัตว์สอง แค่นี้เหรอครับ อันนี้ อันนี้หอกของผม ตั้งแต่ part ที่แล้ว แล้วก็หอกที่ผมปามั่วๆมา อืม อุ้ย แป๊บหนึ่ง อุ้ย ช้าไป มัวแต่เลง อริผมมา เอ็ม ชุบ เอาตายไหม ตายหรือเปล่า อะ อะ บักเหรอ บักเหรอ โอ้ แรงนี่อย่ากินกระต่ายปิ้งนะ วู้ได้เนื้อสอง เอ็ม ในที่สุด ครับ ใช่แล้วครับเรา น่าจะอยู่ได้แล้วครับ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะสิเอ็ม เอ่อ มืดจังเลยฮะ มืดจังเลยครับตอก ตอกเอ้าไม่โดน ตอก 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 โอ้โหกว่าจะมุงเสร็จ ผมต้องเตรียมพร้อมครับทุกอย่างเอ่อเมื่อคนใหม่มา เขาจะได้พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมอยู่นะครับ อืม อ๋อมี ให้เก็บด้วย แป๊บหนึ่งนะ เออเพลาอย่างดี เหรอ กด อี เพื่อครับ ขาดถัง ขาดถุงน้ำ เออเออ ไม่ผมต้องสร้าง ต้องสร้างถังน้ำอีกเหรอ ไม่จริง ไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนครับ เอ่อ ผมชวน ชวนคนงานไปอยู่เลยได้ไหม ชวนคนว่างๆอ่ะ เนาะ น่าจะได้ครับ ไหนดูเกมมันจะสอนอะไรผมอะ ป้าหลวงครับผมมาตามคำสัญญาแต่ว่าป้าหลวงบอกเลี้ยงเหล้าผมอะ ว่าไงล่ะเอ็มตัดสินใจหรือยังโอเคเขานี้ช่างดีเหลือเกินครับ วิเศษเลยเอ็มแต่เจ้ามาในเวลาที่แย่ไปหน่อยหน้าที่ของข้าในฐานะผู้ว่า รอข้าอยู่ แน่นอนน่ะ โอ้แน่นอนครับผมเข้าใจทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เออก็ใช่อะแต่คงไม่ขนาดนั้นในเมื่อมีฆาตกรเกิดขึ้น อืมผมต้องเลือกข้อไหนครับ อ่ะ เพราะเขาไม่เคยทำนะสิโอเค โอเคครับชมไปหน่อย แล้วก็คุยอะไรกันเยอะแยะ พอแล้วมั้ง คือผมจะไม่วิ่งมาแล้วนะพ่อหลวง มัน มันเสียเวลาผมไหมอะ quest เนื้อเรื่องเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ผมไปทำหมู่บ้านก่อนอะ คือ เดี๋ยวผมไป หาปลาล่าสัตว์มาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาชวนเขาไปอยู่ด้วย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เออผมยัง <laughs> ผมยังไม่มีจะอันจะกินอันจะแดกอะเนาะ โอเคระหว่างไปก็เออหัวมันหายอุ่นแล้วนะฮะก็ หาอะไรไปกิน หาอะไรไปกินเนาะเอ็มเนาะมีอะไรไหมแถวนี้นก หนู ปลา ได้หมดนะ อุ้ยอุ้ย มีหนึ่งแต่ว่า บินหนีไปแล้วอ่ะ เออจะโดนไหมเนี่ยเอ็ม หาปลาดีกว่าเนาะ น่าจะง่ายกว่า น่าจะง่ายกว่าจริงด้วยเออพวกนกพวกนี้เออ อุ้ย แล้วปลา เออ นก เออนกที่ผมปาโดนอยู่ใส่ฮะ เอ้า หาปลาก็ได้ คืออะไรฮะ อาบน้ำไปในตัวนะครับณตอนนี้เป็น โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย คือ ผมยังหาปลาไม่ได้ใช่ไหม ทำไมผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ปลาไม่มี โอ้โห ต้องมีเทคโนโลยีการอยู่รอด กรงกระต่ายผมพังแล้วมั้ง ไปเอ็ม ไป หาล่าสัตว์ข้างบน บ้านเราดีกว่า ผมต้องรีบหาสัตว์ล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ อันนี้มันไอเอ็มครับ เอ็มล่าสัตว์ แมว แมว อื้อโดนไหม อู้ตายเลย ตายเลย ต้องหาล่าสัตว์ครับ ไม่งั้น ไม่มีอะไรแดกจริงๆ เอ็มมันกินเยอะมาก เยอะแบบ โอ้โห เยอะสุดๆอ่ะ กินน้ำครับ กินน้ำ กินน้ำเอ็ม เอ็มกินน้ำ ข้าวก็หิว น้ำก็หิว แถมกินจุ เราจะรอดไหมวะเนี่ยเอ็ม รอดสิครับ ไม่รอดได้ไง มันต้องรอด เอ่อ ไม่มีอะไรแล้วหรอ ผมขอดูแผนที่นะ มัน นี่ไง อ๋อ ล่าแมว ล่านก โอเค แถวนี้คือถิ่นล่าแมว แมวเหมียวมันจะสปอนมาแถวนี้ เอ่อ น้องแมว น้องแมว แมวเหมียว มันคงจะออกมาให้เองอะนะ จุดอีกา อ๋อ อีกา อันนี้อะไรอะ มานี่ แมวน่าจะหมดแล้ว มานี่สิ มานี่สิเอ็ม แมวมันน่าจะหมดแล้ว อ๋อ ย่องได้ด้วย อู้ มีกวาง กวาง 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 อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเค อู้ กวาง โอ้โห โดนไหม วิ่งเอ็มวิ่ง เออ หอก หอก ย่องย่อง นี่มันหมูป่า หมูป่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหมูป่าหมูป่า หมูป่า หมูป่า โอ้ยหมูป่า หมูป่า หมูป่า ต่อยกับหมูป่า มันใกล้จะตายแล้วนะนะ ออกไปออกไป กดผิดออกไหมเอาหอกมาก่อน เอาหอกมาก่อน ออกมาก่อน อยู่ใส่แล้วหมูป่า นี่อันนี้เลือดหมูป่าหรือเลือดเราอะ กดผิดตลอดเลย โอ้หมูป่าหาย ใกล้จะตายแล้วนะเนี่ยมันหนีอ่ะเออนี่นี่นี่ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเลยแป๊บนึงเลย หาหมูป่าหมูป่า โอเค หมูป่า หมูป่า ตายไหม ตายไม่ตายตายไม่ตาย โอ้หมูป่า หมูป่าตายแล้ว เออน้องหมูป่าโอ้ย ได้เนื้อเยอะไหมเนี่ย โอ้โห เอ็ม รอดตายวะ รอดตายวะแล้วมีมีกวางกวาง เออ กวาง กวาง วิ่งเร็ว วิ่งเอ็มวิ่งเอ็มวิ่ง วิ่งเอ็มวิ่งอ้าว แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ โอ้อันนั้น อันนั้นตัวใหญ่ไปอ่ะ ตายไหมไม่ตาย ไม่ตายปล่อยมันวิ่งไปก่อน ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ้โห ผมต้องมีธนูอะครับ ผมต้องมีธนูอะ ไม่งั้นไม่ได้นะเนี่ย เอ็มเองคราฟธนูได้หรือยัง ไม่รู้ครับ ธนู ธนู ธนูไม่ ไม่ ธนูคราฟได้หรือยังอะ ส่องสว่าง กองไฟ ไม่มีขึ้นน่ะ อันนี้คืองานฝีมือ ผมต้องไปสร้างตรงไหนอ่ะ เออ กับดักพวกนี้ยังไม่ได้เนาะ แคมป์ไฟ เออ มัน มันยังไม่ได้มั้งครับ แล้วหอกผมหมดแล้วด้วย เออ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาล่าสัตว์กัน part หน้านะครับ เออ นายเอ็มมัน มันเริ่มหิวข้าวอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ ผมพาไอเอ็มมัน มันไปกินข้าวดีกว่า บ้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ บ้านผมอยู่ไส ผม ผมเข้าป่ามาลึกมาก อ๋อ นี่ไง ไอคอนบ้าน ผมใกล้จะตายแล้ว ต้องไปรีเลือดก่อนครับ กินข้าวกินน้ำก่อนนะ โอ้โห ยุคนี้มันอยู่ยากจังเลยอ่ะ แต่ท่านผู้ชมอย่าเบื่อกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้มัน มันแรกๆมันก็นะคงจะน่าเบื่อ <laughs> เอ็มบอก <coughs> กว่าชีวิตจะรอดมาได้ ในป่านี่ต้องคงความอุดมสมบูรณ์ไว้เลย บ้านผมน่าจะเป็นบ้านคือบ้านข้างในสุดดีกว่า เออ น่าจะเป็นแบบนั้น เอ็มจุดไฟ แล้วก็ ครับเนื้อย่าง เอา ลืมกด R <laughs> ลืมกด R ได้กี่ชิ้น สิบหกชิ้นใช่ไหม ตัวหนังสือมันเล็ก ผมมองไม่ค่อยเห็น เอาทำไมกด R แล้วนะ กด R กด E กด F นี่ไง เออ ดูท่ามันย่างเนื้อฮะ โอ้โห โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับผมแล้วก็นายเอ็มที่เป็นอวตารของผมนะ <laughs> ขอ ขออนุญาตเอ่อลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้ามาดูกันว่าผมจะพานายเอ็มแล้วก็หมู่บ้านแห่งนี้ ไปรอดไหมนะ เพราะว่าอยู่ยากมากเลยเนาะเอ็มเนาะต้องพานายเอ็มไปนอนก่อนนะครับ มันมันมันใกล้จะตายแล้วแหละ มันโดนหมูป่ากัด ผมต้องหาอาวุธไปให้มากกว่านี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว part หน้ามาเจอกัน วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย